คุณผู้ชมคะเราอยู่กันที่สวนสามแสนค่ะ ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันนี้พูดคุยกับพ่อหลวงสมคิดธีรสิงห์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหลวงคะที่นี่มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง และปัจจุบันเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วย
ครับ คือเริ่มแรกสถานที่ตั้งนี่นะครับเป็นโรงเรียนเก่า
ค่ะ
พื้นที่สิบแปดไร่ครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีการเรียนการสอนเพราะว่าเด็กไม่มี
ค่ะ
ก็ย้ายไปเรียนกับโรงเรียนอื่นโรงเรียนก็ร้างครับไม่มีการเรียนการสอน ชาวบ้านหมู่บ้านผมเป็นผู้ใหญ่บ้านก็มีดูแลมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาสาธารณสมบัติครับก็ต้องเอาชาวบ้านอะไรมาพัฒนาทุกๆปี
อืม ค่ะ
ล้างมาเกือบประมาณสักเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเต็ม
ครับผม
ล้างเลย
ในปีห้าเก้าแล้วก็มีแนวคิดกันว่าเอ๊ะน่าจะเอากลับมาใช้ประโยชน์เหมือนกับ ศาสตร์ของพระราชานะครับ สิ่งที่เรามีอยู่กลับให้มันเอามาใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่านะครับ
ค่ะ
ก็อยากอยากจะทำเป็นสวน เกษตรในโรงเรียนนะครับ
อืม
ก็มีปัญหา ทีแรกสภาพดินมันมันเป็นดินลูกรังครับ
ค่ะ
ทำการเกษตรอะไรไม่ได้ ก็ปีห้าเก้าเขามีโครงการขุดลอกฝายประมง ขุดดินตะกอนแล้วก็มีปัญหาไม่รู้จะเอาตะกอนไปทิ้งที่ไหนไปให้ใคร้ใครก็ไม่อยากได้
อืม โอ ค่ะ
ทีนี้เรา กลับมาคิดกันว่าสิ่งที่ใครไม่อยากได้น่าจะมีประโยชน์ก็ ขอประชาคมกันขอมาปูที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเห็นดินมันดำ ดินดำแล้วก็มีน้ำ ที่โรงเรียนเก่ามันมีน้ำบาดาลอยู่แทงน้ำด้วยครับ
ค่ะ อืม
ก็น่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็คิดกันก็ ตกลงตั้งกลุ่มขึ้นมา
อืม
ครับกลุ่มเป็นแปลงเกษตรในโรงเรียนปลูกพืชผัก
จาก พื้นที่โรงเรียนร้างรกร้าง
ครับ
แล้วก็พื้นที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนนี่เป็นดินที่ดินไม่ดีเลย
ดีไม่ดีครับ
ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาไม่ไม่มีใครอยากมาแล้วมัน
อืม
มันรกมีแต่หญ้าขึ้นรกชันใครก็ไม่อยากเข้ามาครับ
ค่ะ
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนจากได้ดินเสร็จแล้วก็ ต่อมาก็มีงบประชารัฐหมู่บ้านละสองแสนเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
เอามาดำเนินการปรับพื้นที่เดินระบบน้ำ
อืม ค่ะ
ตั้งกลุ่มขึ้นมารับสมัคร สมาชิกกลุ่มให้ความเสมอภาคให้สิทธิเท่าเทียมกันในหมู่บ้านครับ
ค่ะ
ใครจะมาสมัครมีความพร้อมก็มาเราจะให้แปลงครับครับ แล้วก็ ที่แรกมีสามสิบกว่าครัวเรือนสามสิบสามครัวเรือน
สามสิบสาม ครัวเรือน
ครับ
ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนสามแสน
เอา ทีแรกยังยังเป็นกลุ่มเราจะใช้ชื่อเป็น ศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ครับเพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่โรงเรียนแห่งนี้อยู่ในการดูแลรับผิดชอบของเขตการศึกษา
อ่า
จะสามารถใช้ได้ สำหรับการเรียนเรียนรู้เท่านั้น
ค่ะ
ก็ทำเป็น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ
อืม
ก็มาตั้งกลุ่มกันแล้วก็ตั้งกฎระเบียบอะไรขึ้นมาครับแล้วก็ตั้งกฎระเบียบขึ้นมาอาจจะยังไงช่วยกันเก็บค่าน้ำยังไงบริหารยังไงแล้วก็เวลาเกิดผลกำไรยังไง
ค่ะ
เกิดผลกำไรขึ้นมาเราให้ นำกลับเข้าไปสู่ชุมชนด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อา
กองทุนสาธารณประโยชน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเข้ากลุ่มนะครับ
ค่ะ อา
เราก็มีการแบ่งแปลงแปลงส่วนตัว
ค่ะ
ส่วนตัวของแต่ละครัวเรือนมีอยู่ที่แรกสามสิบสามครัวเรือนตอนนี้สี่สิบกว่าครับ
แปลงใคร แปลงท่านเลย แบ่งเป็นล็อก ๆ เลย
ครับผม
อืม
แบ่งเป็นล็อกๆตกลงกันไม่ได้ก็ แต่ละแปลงก็ใส่หมายเลขแล้วก็ล้วงฉลากเหมือนจับของขวัญปีใหม่ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับเสร็จแล้วก็มีแปลงส่วนรวม
ค่ะ
ยกตัวอย่างแปลงสตรอเบอรี่แปลงเสาวรสแปลงอะโวคาโด
โอ้ ค่ะ
ครับ
เป็นแปลงส่วนรวมช่วยกัน
ส่วนรวมช่วยกันดูแล
ค่ะ
ดูแลเสร็จแล้วเกิดกำไรขึ้นมาก็เอากำไรส่วนนั้น มาต่อยอดมาดูแลสถานที่มาให้ค่าน้ำค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะทำให้กลุ่มสามารถเดินหน้าไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ ที่บอกว่าเป็นสวนสามแสน สามแสนนี่มีอะไรบ้างคะ?
ทางเหนือครับ สมัยก่อนสมัยโบราณคำว่าแสนนี่คือเยอะที่สุดครับ
ค่ะ
สุดยอด <laughs> ทีนี้มันมีคุณลักษณะสามประการนะครับ
สุดยอดเลย ค่ะ
ที่ตอนที่เราทำนะครับเสร็จแล้วก็สำเร็จนะครับหนึ่งแสนพอดี
แสนพอดี
เราเราทำในช่วงจังหวะที่แสนพอดีครับมีงบประมาณอะไรเข้ามาแล้วก็ได้วัสดุ
อา เข้ามาพอดี ค่ะ
ได้วัสดุอย่างดีเนี่ยมาในช่วงเวลาที่แสนพอดีครับ
อืม ค่ะ
สองแสนคุ้ม
แสนคุ้ม
เราใช้งบประมาณ มาลงทุนทีแรกสองแสนประชารัฐปีเดียวเราได้กำไรคืนเลยครับ
อา คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามาก
ค่ะ
นี่คือตัวเงินที่คุ้มยิ่งกว่านั้นมันทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง
ค่ะ
ทำอะไรได้เกี่ยวกับด้านยาเสพติดอะไรครับ
ไม่มีเลย อืม
สามารถเดินหน้าปัจจุบันเราเราเราก็วางแผนกันไว้เราจะทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวภายในปีหกห้า
ค่ะ โอ
ครับผ้ม ซึ่งเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแสนคุ้ม
แสนคุ้ม
ครับ ตั้งแต่เริ่มแรก ในการทำแผนชุมชนนะครับมีการประชาคม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านเขามีส่วนร่วม
ค่ะ
ร่วมคิด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาแบ่งพื้นที่กันร่วมทำ
อืม
หลายๆหน่วยงานหลาย หน่วยงานราชการต่างๆเอกชนต่างๆมาช่วยเรา
ค่ะ
เมื่อมันสำเร็จขึ้นมาเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปถือว่าสำเร็จก็แสนภูมิใจ
อืมเป็นความภูมิใจ
ร่วมกันภูมิใจเป็นหลายคนหลายภาคีเครือข่ายครับ
ค่ะ โอ
เดี๋ยว้สวนสามแสน
ค่ะ ก็คือแสนพอดี แสนคุ้ม และแสนภูมิใจของชาวอำเภอลี้เลย
แสนภูมิใจครับ ครับ ที่ภูมิใจที่สุดคือเราได้มีการ ต่อยอดได้มีการจะเดินตามรอยเท้าพ่อ
ค่ะ
ครับ
อืม
ศาสตร์ของพระราชาปัจจุบันเรา ทำเป็นศูนย์เรียนรู้เราเป็นต้นแบบของจังหวัดลำพูนอันดับสองนะครับ
ค่ะ
เรามีอยู่วันนี้เรามีอยู่ เจ็ดหกฐานเรียนรู้
โอ
ส้มุนไพรใกล้ตัวผักสวนครัวเลี้ยงชีวิต พืชเศรษฐกิจสร้างรัก
ค่ะ
ปุ๋ยหมักน้ำหมักพิทักษ์โลก
อืม
โคกหนองนาสู่ทางสว่าง
โอ้
สร้างตลาดโดยชุมชน
โอ
โค้นเอาฐาน <laughs> ปีหน้าเราจะเพิ่มฐานที่เจ็ดเป็นฐานเลี้ยงปลาเพิ่มอาหารโปรตีน
ค่ะ อืม
สู่ชุมชนครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยเป็นแหล่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ครับ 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 เป็นจุดเหมือนถ้าในเมืองก็เหมือนสวนสาธารณะใครก็สามารถมาเที่ยวชมได้
มาเที่ยวได้ค่ะ
ครับนี่จะร่มเย็นต่อไปช่วงสงกรานต์เราก็จะเพิ่มน้ำให้มัน ร่มเย็นแล้วก็คนมาเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมขอมาช่วยกันขับเคลื่อนกลุ่มเรานะครับกลุ่มเป็นกลุ่มของชุมชนจริงๆเป็นการระเบิดจากภายในนะครับ
ค่ะ
ผ่านมาที่อำเภอลี้ ก่อนถึงตัวอำเภอลี้มาทางเถินนะครับแปดกิโลเมตรครับติดกับถนนครับ
ค่ะ
เรากำลังพัฒนาขับเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับแต่ละปีก็จะมีสิ่งใหม่ๆสถานที่เราจะพร้อมขึ้นพร้อมขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็ช่วยมาขับเคลื่อนกลุ่มเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
อยากให้มาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะมาเรียนรู้ร่วมกันที่นี่ค่ะกับสวนสามแสนที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนวันนี้พ่อหลวงสมคิดและครูอินดี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ